อะไรครับ
วัดวัด
ปลา ปลาปลาปลาเขาก็เป็นคนที่แบบ ตัวป่วนเลยแหละก็ดื้อประมาณนึงเลยครับไม่ได้งอนแรงแต่งอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเจอเรื่องไม่สบายหน้าก็จะเริ่มบึ้งเริ่มแบบ เริ่มเสียมูดอะไรอย่างเงี้ยคนนี้นี่กินขาดเลยอ้อน ขี้งอนขี้อ้อนเลยเวลาเขาอยากได้เขาจะแบบ เนี่ยเขาก็อ้อนแล้วแค่นี้ก็อ้อนแล้วเป็นคนที่แบบแค่แบบมองก็รู้ว่าอ้อนอยู่
แสดงว่าตอนนี้รักกัน
ครับ <laughs> เขินนะเขิน
รู้สึกว่าเราก็รักเขานะในตอนที่ได้ทำงานจริงได้แบบ เจอเวลาที่ยากลำบากด้วยกันมันทำให้เรารักกันมากขึ้นครับ
เหมือนเราแบบเราเหนื่อยด้วยกันเราทำอะไรด้วยกันแบบผ่านอะไรมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยด้วยกันทำอะไรด้วยกัน ก็จริงๆก็ สู้ๆนะ
สวัสดีครับผมโฟร์วีลนะครับ
ผมก้องครับ
อ่ะค่ะวันนี้เรามีเกมมาให้เล่นนะคะชื่อเกมว่าวัดป่ะหล่ะนะคะ
วัดอะไรครับ
วัดวัด
ปลา ปลาปลาปลา
<laughs>
เอออ่ะงั้นเริ่มคำถามแรกเลย ใครขี้เซากว่ากัน
ขี้เซา
หนึ่ง สองสาม เออตอบเหมือนกันขี้เซาขนาดไหนต้อง
เป็นแบบบางทีเขาจะแบบเหมือนเวลาดูออกเลยเขาขี้เซาเขาจะแบบเขาจะไม่ได้ energy เยอะขนาดนั้นเขาจะแบบ ก็ไม่ได้ถึงขั้นหลับเลยแต่จะแบบจะเอื่อยๆนิดนึงอะไรเงี้ย
อ่ายอมรับไหมคะยอมรับ
ยอมรับครับ
เขายัง <laughs> ชูตัวเองขนาดนี้
งั้นโอเคคำถามต่อไปใครดื้อกว่ากันหนึ่งสองสาม โอ้โห ยอมจำนวนดื้อขนาดไหนคะ
เขาจะเป็นคนแบบ ซนๆดื้อๆเหมือนเป็นสีสันให้กับคนอื่นเนี่ยทั้งแบบเวลาในงานแล้วก็ตอนที่แบบไปเรียนด้วยกันตั้งแต่มัธยมแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ ตัวป่วนเลยแหละก็ดื้อประมาณนึงเลยครับ
อ่างั้นข้อต่อไปใครขี้โวยวายกว่ากัน หนึ่งสองสาม อ่า
อ้าว
ตอบตัวเองทั้งคู่
ตอบเลยทั้งคู่
แสดงว่าขี้โวยวายทั้งคู่
ใช่ครับที่วาย
อ่าเราคิดว่าตัวเองขี้โวยวายขนาดไหนถ้าระดับวัด1 ถึง 10แล้ว
ที่จริง เราก็ไม่ค่อยโวยวายแต่ก็โวยวายบ้างครับเวลาเราหงุดหงิดอะไรอย่างนี้แต่ว่า เรารู้สึกว่า เราน่าจะโวยวายขี้โวยวายมากกว่ากล้องอะไรอย่างนี้เราก็เลยตอบตัวเอง
อ๋อแล้วก็นะคะ
ครับ
ก้องเป็นคนที่ โวยวายเวลาโวยวายคือ ก้องจะไม่มีไต่ระดับโวยวายคือถ้าใครโดนก้องโวยวายแบบ อาจจะเป็นเรื่องบ่นอะไรมันจะแบบ
พีคไปเลย
พีคไปเลย
อ่า
มากน้อยคนจะเห็น
ใช่แล้วเหมือนเราไม่ค่อยเคยเห็นแบบก้องโวยวายเราไม่เคยโดนด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบตอบตัวเองอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ งั้นข้อต่อไปใครขี้ลืมกว่ากัน
โอ้โห
หนึ่งสองสาม อ่ะงั้น เหตุการณ์การขี้ลืมของโฟวีคืออะไรที่แบบเราว่าพีคเลยอ่ะเนี่ย
จำได้ว่า ถ้าตอนเรียนด้วยกันเขาชอบบอกว่าลืมการบ้านที่บ้านครับไม่รู้ลืมหรือว่าตั้งใจ เราก็อ่ะเขาคงเป็นคนขี้ลืมแหละเนาะลืมนู่นลืมนี่ไว้ที่แบบหลายๆที่ไปเที่ยวก็ลืมลืมนู่นอีกแล้วลืมนี่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือเปล่า
แก้ตัวไม่ถูกเลย
แก้ตัวเร็วแก้ตัวเร็ว
แสดงว่าลืมบ่อยมาก
ก็ ตอนถ้าเป็นตอนมัธยมอะไรอย่างงี้ก็ ค่อนข้างจะลืมทุกวิชา
เนื้อหาก็ลืมด้วยนะ
<laughs>
ลืมหมด
ลืมไปเลยว่าต้องมาเรียน
หาย
โอเค ข้อต่อไปนะคะ ใครขี้งอนกว่ากัน หนึ่งสอง สาม โอ้โห ความแบบขี้งอนของเขาคือแค่ไหน
ระดับขี้งอนของเขาเขาจะไม่ได้แบบงอนแบบ ไม่ได้งอนแรงแต่งอนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเวลาเจอเรื่องไม่สบายใจเขาก็จะเริ่มแบบ หน้าก็จะเริ่มบึ้งเริ่มแบบ เริ่มเสียมูดอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
อ่ะงั้นข้อต่อมานะคะใครขี้อ้อนกว่ากัน หนึ่งสองสาม โอ้ยดีแล้ว
คนนี้นี่กินขาดเลยอ้อน
ทั้งขี้งอนทั้งขี้อ้อนเลย
ทั้งขี้งอนทั้งขี้อ้อนเลย
แล้ว
อ้อนแบบบางทีเขาก็
อ้อนยังไง
จะอ้อนแบบอาจจะเป็นแบบไม่ใช่เราด้วยหรือว่าคนอื่นที่ทำงานด้วยเวลาเขาอยากได้เขาจะแบบ
อ่ะสมมติอยากได้อยากให้เขาซื้อกล้องฟิล์มให้อ้อนยังไงอ้อนเราได้แน่ๆเดี๋ยวตบนี่ไปปุ๊บไปซื้อแน่นอน
เนี่ยเขาก็อ้อนแล้วแค่นี้ก็อ้อนแล้วเป็นคนที่แบบแค่แบบมองก็รู้ว่าอ้อนอยู่อะ
แล้วทำไมเรายอมง่ายจังเลยอ่ะ แค่นี้เองเหรอยอมแล้วเหรอ
คือดูก็รู้ว่าเขาแบบกำลังอ้อนแล้วอ้อนเราอยู่อะไรแบบ
อันไหนขออ้อนแบบเป็นคำพูดหน่อยสิแบบโห
ไม่ครับมั่วเหรอ
รับรองเดี๋ยวหยิบโทรศัพท์กดสั่งออนไลน์เลย
ซื้อให้หน่อยนะ <laughs>
เขามี element ยิ้มด้วยไงเขาแบบอ้อนแล้วมีแบบ
อ๋อ
ทาง
ซื้อไหม
กดให้เลยครับทั้งร้านเลย
เออ อ่ะงั้นคำถามสุดท้ายนะคะถาม ใครรักใครก่อนคะ หนึ่งสองสาม อ่ะแสดงว่าตอนนี้รักกัน ทำไมทางนี้ไม่ตอบเลยหมายความว่าไงบอกว่ารักเขาก่อนด้วย
ครับ <laughs> เขินนะเขิน
เขินเขาขี้เขินไง
อ๋อ อ่าถ้าคิดว่ารักเขาก่อนละคิดว่ารักแค่ไหนและรักตอนไหน
ตอนไหนครับก็อาจจะเป็นตอนที่เราเริ่มแบบเริ่มสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนแบบตั้งแต่ช่วงมปลายอะไรเงี้ยครับแบบเริ่มแบบทำงานด้วยกันอะไรด้วยกัน ประมาณนี้ครับ
แล้วเราอะค่ะ
ครับก็จริงๆก็เหมือนกันเลยตอนแบบ รู้สึกว่าเราก็รักเขานะในตอนที่ได้ทำงานจริงได้แบบ เจอเวลาที่ยากลำบากด้วยกันทั้งตั้งแต่ก่อนทำงานแล้วตั้งแต่เราทำกิจกรรมในโรงเรียนเนี้ย
ใช่ ใช่
แบบมันทำให้เรารักกันมากขึ้นครับ
เหมือนเราแบบเราเหนื่อยด้วยกันเราทำอะไรด้วยกันแบบผ่านอะไรมาด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เหนื่อยด้วยกันทำอะไรด้วยกัน ครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้สองคนต่างให้กำลังใจกันและกัน แบบพูดให้กันหน่อย ที่ว่าตั้งแต่เราผ่านอะไรกันมาจนถึงตอนนี้
ครับก็เหมือนวิวรู้ครับว่าก็อย่างที่บอกไปบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็คือกล้องเนี่ยเป็นคนที่จริงจังกับทุกๆเรื่องอะไรเงี้ยแล้วแบบสุดโต่งกับทุกๆอย่างอะไรอย่างนี้แล้วอยากเหมือนเป็น
ใครก่อน
อาจจะเรียกว่าเป็น perfect นิดนึงแบบคนแบบต้องการให้ทุกอย่างที่ตัวเองทำออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เหมือนยิ่งวิวก็เป็นห่วงครับอยากรู้สึกว่าแบบ บางอย่างอ่ะแล้วก็ยังไม่อยากให้กล้องแบบเครียดมากอะไรอย่างนี้เหมือนบางทีแบบเครียดเกินไปหรือจริงจังเกินไปมันอาจจะ ทำลายตัวเองเปล่าๆอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ ผ่อนคลายบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ต้องนะคะ
ครับก็จริงๆช่วงนี้ก็รู้ว่าโฟก็มีเรื่องแบบที่ทำให้หนักใจแบบทั้งเรื่อง อาจจะแบบกินพลังงานทั้งร่างกายแล้วก็ทางจิตใจครับก็จริงๆก็เออ สู้ๆนะ รู้ว่าช่วงนี้เขาก็แบบมีมาบ่นว่าแบบ ผิดหวังกันนู่นนี่นั่นไงเราก็แบบ คอย support คอยฮิวให้ตลอดครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ